ก็สวัสดีนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม ขอบคุณที่เข้ามาติดตามนะคะ เป็นการอ่านไพ่แบบดวงโดยรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงของใคร ฟังเป็นนิทานได้นะคะ วันนี้ไพ่มีอะไรอยากจะบอกเราคะ สี่ไม้นะคะ ครอบครัวมีความสุข มีความมั่นคง มีความอุดมสมบูรณ์ ใครที่ยังไม่ได้ เอ่อ แต่งงานหรือว่ามีคู่ครองก็อาจจะได้ลงหลักปักฐานนะคะ มีความมั่นคงในชีวิตครอบครัว อาจจะได้แต่งงานหรืออาจจะได้อยู่ด้วยกันแบบเป็นเรื่องเป็นราว เออ คิงถือไม้ The Death อืม King of Wands โอ้ย Six of Wands Six of Wands The Death ขยาย The Death หน่อยค่ะ ขยาย The Death เรื่องที่หาทางออกไม่ได้ เรื่องที่เราวิตกกังวลที่เราคิดทบทวนมานาน แสนนาน The Death ได้ออกมาว่ามันจะถึงเวลาที่ได้จัดการแล้วนะคะ The Justice มันเป็นช่วงเวลาที่ต้องตัดสินที่ได้จัดการกับปัญหาที่ที่มีอาจจะเป็นเรื่องของงานเรื่องของครอบครัวที่ยังค้างคากันอยู่ จะเป็นเวลาที่ต้องจัดการ เป็นเวลาที่ต้องเคลียร์นะคะ คิงถือถ้วย เป็นเรื่องของความรักด้วยนะคะ ที่ใครที่ตัดสินใจที่จะแต่งงานหรือว่ามีคนรักอยู่แล้ว คุณก็อาจจะใช้เวลานี้ไปสารภาพรักกับใครบางคนที่คุณคิดที่คุณไตร่ตรองมานานแล้ว ที่คุณเครียดเรื่องที่จะตัดสินใจยังไง วันนี้คุณได้ตัดสินใจแล้วนะคะ คุณตัดสินใจที่จะไปยื่นถ้วย มันมีความสำเร็จสมหวังอยู่ตรงนี้นะคะ ชัยชนะมาถึงคุณแล้วนะคะ เรื่องของครอบครัวก็อยู่ดีมีสุขนะคะ เป็นครอบครัวที่มั่นคง อาจจะได้มีการแต่งงาน แล้วก็ลงหลักปักฐานกัน บางคนก็ตกลงปรงใจอยู่กินด้วยกัน เป็นเรื่องเป็นราวนะคะ เด็กถือถ้วย เออ เด็กถือถ้วย ทำไมมีคนเข้ามาเยอะ อืม มีทั้งคนอายุน้อยกว่า แล้วก็คนที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกันนะคะ คิงถือถ้วย เออ มีทั้งหนุ่ม หนุ่มสองคน คนอายุน้อยกว่าคนหนึ่ง คิงถือเหรียญ มากันหมดเลยค่ะ นี่นะคะ คิงถือเหรียญ Six of Wands คิงถือเหรียญ ผู้ที่มีความมั่น มั่งคั่ง หล่อและรวยมากค่ะคนนี้ แล้วก็ คิงถือถ้วย คนนี้ก็หนุ่มหล่อนะคะ จะมามอบความรัก มอบความมั่นคง เด็กถือถ้วย คิงถือถ้วย มีแต่ความรักความมั่นคงทั้งนั้นเลยค่ะ โอ้ วันนี้ไพ่ดีมากเลย Emperor มีผู้ใหญ่ออกมาด้วย ผู้ใหญ่ที่คอยเฝ้าจับตามองอยู่นะคะ ในเรื่องนี้ เออ มีการมาเริ่มต้นนะคะ จะมีการเริ่มต้น ทำอะไรใหม่ๆ เช่น ถ้าเริ่มต้นความรักก็อาจจะได้เริ่มต้นสานสัมพันธ์กัน ในเรื่องการงานก็อาจจะได้เริ่มต้นการทำงาน แล้วก็ เอ่อ มีชัยชนะ มีสิ่งดีๆเข้ามา มีความสำเร็จ มีความมั่นคงนะคะ มันเป็นเวลาที่ตัดสินใจได้แล้ว Justice ออกมา คือการตัดสินใจแล้วว่า คุณจะ ตัดสินใจแบบนี้นะ อาจจะมีการไป มั่นหมายขอแต่งงานกับใครบางคน ตกลงปลงใจ คบหาดูใจ แต่มีไพ่ความมั่นคงเนี่ยอาจจะได้แต่งงานเลยนะคะ เจ็ดเหรียญ ทำงานเก็บเงินมานานมาก มีการอบเก็บหอมรอมริบ เงินที่คุณทำงานมา ที่คุณ เอ่อ สิ่งที่คุณสะสมมา คุณได้ตัดสินใจ หนึ่งเหรียญ โชคลาภ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โชคลาภก้อนโตนะคะ เออ อาจจะเป็นโชคลาภฟุกๆ ที่ อยู่ๆคุณก็ได้โชคได้ลาภฟุกๆ ได้โอกาสดีๆ โอกาสใหม่ มีความมั่นคงมากๆ เจ็ดถ้วย อืม มีสิ่งเข้ามาให้เลือกให้สนใจเยอะแยะมากมาย มันส่วนมากจะเป็นเรื่องของความรักนะคะ ความรักเข้ามาเยอะมาก ช่วงนี้ เป็นแล้วก็มีการตัดสินใจได้ด้วย เพราะว่า เอ่อ สิ่งที่ผ่านมานี่คือ คุณอยู่กับปัญหาที่มันหาทางออกไม่ได้นะ ปัญหาที่คุณหาทางออกไม่ได้เนี่ย มันได้จบลงไปแล้วนะคะ แล้วก็ได้มีการตัดสินใจ The Justice Justice นี่คือการตัดสินใจที่คุณได้ตัดสินใจแล้วว่าคุณจะทำอะไรไม่ทำอะไร ก็ตัดสินใจแต่ตามหน้าไพ่นี่ก็คือเป็นเรื่องที่ดีนะ มีโชคลาภเข้ามา อาจจะเป็นเรื่องที่คุณได้ตัดสินใจว่าคุณจะลงเอยกับใคร หรือว่าไปขอใครเป็นแฟน ขอใครแต่งงาน หรือว่าเป็นการได้อยู่กินกันแบบครอบครัวนะคะ มีความมั่งคั่งมั่นคงมากเลย ทั้งเรื่องเงินเรื่องครอบครัวที่มั่นคงเลยนะคะ The Star มีชื่อเสียงโด่งดังนะคะ หรือว่าผู้ที่เข้ามารับชมนี่อาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงหรือเปล่าคะ หรือไม่ก็เป็นดาวเด่นที่มีคนสนใจเยอะแยะมากมาย เป็นคนสวยคนมีเสน่ห์ เป็นคนที่ไปไหนมาไหนใครก็รักใครก็ชอบใครก็อยากรู้จัก ส่วนคุณผู้ชาย คุณอาจจะไปหลงรักใครคนหนึ่งที่เป็นเดอะสตาร์คนนี้นะคะ เธอผู้ที่มีความสดใส ผู้ที่มีความสวย ความสง่า เออ แล้วก็เป็นคนที่รู้จักพูด รู้จักเจรจา เป็นคนที่มีวาจาที่ไพเราะ มีความเด่น ความดังในเรื่องอะไรบางอย่างนะ อาจจะดังทางโซเชียล หรือไม่ก็ดังทางโซเชียลนี่ไม่ถึงว่าโด่งดังแบบ เออ ก็แล้วแต่กรณีไปนะคะ โด่งดังนี่หมายถึงอาจจะเป็นที่กล่าวขาน หรือไม่ก็เธอเป็นคนมีเพื่อนเยอะ เป็นคนที่เข้ามา มีคนเข้ามาชอบพอเธอเยอะอะไรประมาณนี้ อ่า หรือไม่ก็ถ้าไม่ทางโซเชียลก็ เอ่อ ในชีวิตประจำวันไปไหนมาไหน ใครก็ต่างชื่นชมชื่นชอบเธอ เออ เพราะเธอเป็นคนสวยคนน่ารัก เป็นคนที่มีออร่า เป็นคนที่เด่นนะ เออ แล้วยังไงคะ ไพ่สรุป สิบไม้ สิบไม้ สิบไม้คืออะไรคะ สิบไม้ หนึ่งเหรียญ หนึ่งเหรียญกับสิบไม้ ความที่เมื่อก่อนภาระคุณเยอะนะ คุณ คุณรู้จักทำมาหากินตั้งแต่เด็กเนาะ คุณรู้จักเป็นคนที่ เป็นคนที่ขยันทำมาหากิน รู้จักทำงานหาเงินตั้งแต่เด็ก จนตอนช่วงเลยวัย เลย เลยวัยเด็กขึ้นมา วัยหนุ่ม หรือปัจจุบันหรืออนาคตที่อันใกล้เนี่ย คุณจะเป็นคนที่มี มีทรัพย์สินที่สะสมเยอะมาก จนทำให้คุณ เอ่อ มีเรื่องที่ต้องดูแลเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ เพราะว่าทรัพย์สินคุณเงินคุณที่คุณมีอยู่เนี่ย คุณต้องดูแลเยอะแยะมากมาย หรือไม่ก็อีกอีกในหนึ่งก็คือภาระที่คุณแบกมานานนะ สิ่งที่คุณ เอ่อทำมันพวกงานหนักทั้งหลายเมื่อก่อนคุณอาจจะเป็นคนที่ทำงานหนัก ไม่ได้พัก เพราะว่า เออคุณต้องทำมาหาเงินนะทำมาหากินใช่ไหม คุณก็อาจจะ เออ รู้สึกว่าชีวิตช่วงช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันมันลำบากนะลำบากหาทางออกไม่ได้ แล้วก็เจองานหนักเจอภาระเยอะที่คุณต้องดูแลรับผิดชอบเนาะแต่จากนี้ไป หรือว่าหลังจากนี้ไปในอนาคตอันใกล้อ่ะ คุณน่ะ จะจบกับปัญหาเหล่านั้นที่คุณเจอมาแล้วนะคะ The Death อ่ะท่านได้ออกมาให้ทำให้มันจบคือมันถึงช่วงเวลาเปลี่ยนถ่ายแล้ว สิ่งเหล่านี้ที่คุณเผชิญมาทั้งหลายแหล่มันจะจบลงนะคะอืม หลังจากที่จบลง คุณก็จะเป็นคนที่มีความมั่งคั่งนะคะ สังเกตคือเงินคุณเยอะมากที่เก็บสะสมไว้เพราะคุณทำมาหาเงินตั้งแต่เด็กๆ คุณเป็นคนที่ขยันรู้จักทำมาหากิน มีเงินสะสม คุณก็แล้วก็เป็นคนที่รู้จักใช้จ่ายเงิน ที่ไม่ได้ฟุ่มเฟือยไม่ได้ฟุ้งเฟ้อเพราะว่าคุณชอบเก็บเงินนะ แถมยังมี King of Pentacles นะคะ ราชาเหรียญเนี่ยเขาไม่ธรรมดาเลยนะคะ ใครเอ่ยที่เป็นเศรษฐี อ่า เป็นดวงคุณหรือเปล่าคะ เป็นดวงเศรษฐีนะคนนี้ แล้วก็เป็นคนที่มุ่งมั่น ก่อนหน้านี้เขาจะเป็นคนที่ขยันทำมาหากิน แล้วก็เป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวย แล้วก็ พอเขามีความมั่งคั่งแล้วเขาถึงจะมา เออมาจัดการในเรื่องของความรักให้มันเสร็จสมบูรณ์นะ เขาจะเล็งเห็นความสำคัญในเรื่องความมั่นคงในเรื่องการเงินมาก่อนนะคะ King of Pentacles แล้วก็ เออมีแต่ไพ่ถ้วยมาหมดเลยค่ะ โอ้ย นี่เป็นดวงใครคะเนี่ย ใครจะได้รับสิ่งดีๆนี้ไป ตรงกับใครบ้างหรือเปล่าคะ มีเด็กเข้ามา มีผู้ใหญ่ให้ความรักความเมตตา มีชัยชนะเหนืออุปสรรคทั้งหลายทั้งปวง อ่า แล้วก็มีโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโต เข้ามานะคะ คุณอาจจะถูกหวยหรือไม่ก็มีโชคลาภฟุกๆอะไรเข้ามา หรือไม่ก็อาจจะเป็นโอกาสที่ดีที่ทำให้คุณได้มีเงินทอง เอ่อ ก้อนใหญ่ก้อนโตนะ แล้วก็โอกาสใหม่ๆก็ยังเข้ามาเรื่อยๆนะ มีการเริ่มต้นใหม่ตัดสินใจแล้วว่าจะทำยังไง ตัดสินใจแล้วว่า เออ ได้ข้อตกลงแล้วนะ สำหรับคุณผู้หญิงที่เป็นเดอะสตาร์ คุณก็อาจจะได้เจอคนเข้าเข้ามาเยอะแยะเลยนะคะ เอ่อ King of Pentacles King ถือถ้วย เด็กถือถ้วย คนที่เข้ามาให้ความรักและความมั่นคงกับคุณนะ ความมั่นคงคือการเป็นครอบครัวนะ คือการเข้ามาครั้งนี้คือหมายถึงการเป็นครอบครัวเลย ไม่ได้เข้ามาเล่นๆนะคะ เข้ามามีความมั่นคงเลยนะคะ หวังที่จะเป็นครอบครัวเลยนะ ก็ยินดีด้วยนะคะ ตรงกับใครบ้างก็น้อมรับนะคะ ไม่ตรงก็เออถือว่าฟังเป็นนิทานสนุกๆ ใครมีอะไรก็เล่าสู่กันฟังใต้คลิปคอมเมนต์ได้เลยนะคะ สวัสดีนะคะ